โอเค สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กันในเกม Sons of The Forest กันอีกแล้วนะครับผม ต่อจาก อี พี เก่านะครับท่านผู้ชม ต่อกันเลยนะ ยังไงก็เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ใครรู้อะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะท่านผู้ชม ยังไงก็เข้าไปรับชมกันเลยนะครับ
ไปไปไป
ในเวลาแปดโมงเช้า
อืมลุยตั้งแต่แปดโมงเช้าเลย
มันอยู่ข้างบนไหมวะ มันอยู่ข้างบน
ไหน
ไปทางนี้ เสียงติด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 ใกล้มาก
ตรงนี้มาแล้ว
ไม่ได้ถือโทรศัพท์
อยู่ข้างบนเหรอ
มันขึ้นอะไรวะ มันใกล้มากนะ
นี่ไง
คืออะไร
ศพเพื่อนเราไง
ดูได้มีอะไรบ้าง
ไอคนที่เราไปตัดเชือกหรือเปล่า
อืม เนี่ยมาเก็บเนาะ
ไหนอะ ไหนอะ
เนี่ยเก็บไป
เนี่ย วันนั้นที่เราตัดเชือกมันลงมา
อ๋อ นั่นมันเก็บไม่ได้ปะ ต้องเปิดกระเป๋ามึงละ
นี่ไงเก็บมาแล้วเนี่ย
กด E ค้างไง
นั่นแหละกดไม่ได้
พลิกอ้าวกดไม่ได้เหรอ
ไป
ไป
ได้แล้ว
ไปไป ไปทางไหนต่อทางนี้เหรอ
เนี่ยตามมา
ตามสกอตไปเลยไปทำนี่เราเข้าเลยไหมที่มันต้องโหนสลิงไหม
ทำนี่คือเราต้องเราต้องมีที่โหนสลิงอืม
สองคนข้างหลังเราไม่มีอะ
ซึ่งเรา เราพาพาไปเอาก่อนมันอยู่ไหนนะอยู่ตรงรูปบ้านเออ
เออบ้าน
อืมพาไปเอาก่อน
ไกด์กัน
ก็ก็ต้องหาสลิงก่อนไง
เข้าไปไกด์กัน
เออเข้าไปไกลก็ไม่เป็นไรน้องถือว่าเก็บของ
แล้วก็ไป ไป เลยมีทางนึงเราไม่ไปเจอแต่ว่าเก็บเก็บสลิงได้แล้วก็ไปทางดีกว่า
อืม
ไปวิ่งมันวิ่ง
มันกลัวมันกลัวมันกลัวกลัวเออกลัว
เออกลัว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 
เออมึงอย่าเป็นแบบนี้เฮ้ย
ไม่กลัว
เอามันเลยกลัวไหม
<chuckles>
ทำมีการล่อแบบล่อแบบว่ากลัวด้วยนะ
ไปไหน ทำเพื่อกูร้อง
มันน้อง
ทำเพื่อกูร้องโอ้ยเหี้ย
มี
มัน
เหี้ยเลย
การแบบล่อแบบว่ากลัวด้วยอ่ะ
เยอะเย้ยกู
เฮ้ยต่อยมัน
อืม อืม
ทำ
ต่อยมัน
อืม
เดี๋ยวไปเลย
อืม อืมทำกล่องก่อนทำกล่อง
ทำมาดีกว่า มันเสียเวลาเลย เฮ้ยกูมีก่อนแล้วไหมวะ
ไม่คนอื่นยังไม่มีดีมีกระดูกไหมมีกระดูกไหมเฮ้ยครับปีปิ้วข้างหลัง
โอ้
เย้ เออเออ
อืมไป
ตายแล้วตายแล้ว
สวย
ทำก่อนทำก่อนเอาเปิดเปิดกระเป๋าเปิดกระเป๋า
อ่ะ
มีมีกระดูกกันไหมหยิบกระดูกมาเลย
กระดูกไม่ไม่มีสักอัน
ไม่มี
เฮ้ยเฮียเฮียเฮีย
โอ้ย โอ้ยไอตัว
เฮ้ยตัวใหญ่
โอ้ยอ้วน
ตัวนี้ตัวนี้กูตีตายเลย
เฮ้ยล่วงล่วง
โอ้พี่ฟิวลูก
ล่วงล่วง
อ้ว กูก็ล่วง
อืมอะไรจังเลยเด็กจะกันให้
เฮียกำลังเปิดกระเป๋า
ไอ้อ้วนเดินมาข้างหลังตัวนึง
ไปช่วย ไหนไหน
โอ้
ข้างหลังข้างหลัง
ระวังระวังแล้ว
อะไรเว้ยโอ้ยมัน
อุ้ยมันจะเล่นกูเนี่ย
ปั๊บ
โอ้ <laughs> มันกระโดดเลยอ่ะ
เอาหนังสติ๊ก
ฆ่ากูเหรอ
ฆ่าเพื่อนมันไง
กูไปแดก
ฆ่ากูเหรอฆ่ากูเหรอ
ฆ่าเพื่อน
เอาหนังสติ๊กกูไปแดก
สับ
มัน
เฮ้ย
หัว
ตายแล้วน้อง
แต่เกาะ
เข้าไป
เกาะเราแตกแล้วไหม
ต่อเราแตะแล้วแต่เราเราไปเก็บมาได้ไง
อืม
อืมเดี๋ยวว่าไปมันมีกระดูกด้วยเนาะเออยังไม่ได้ไม่ได้ทำเกาะมาคนข้างหลังจะไหวไหมเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราชุบเอาเนาะ
ชุบเอาชุบ
อะไรเงี้ย
อืมค่อยชุบเอา ไป ไม่ได้ทำเกาะมาพลาด
อุ้ยสุดยอด
โอ้ขาดพี่บิวคนนึง
ไหนไหนไหน
นึกว่ากิ่งไม้ด้วยแหละ
มาเร็วมาเร็ว เก็บเลย
นี่เหรอ
บอกกันโหลยเก็บไม่ได้วะ
ใช่ใช่ เฮ้ยมึงจะตีกูดิกูไม่มีเลือดอยู่
ขโมยฟ้า
อยากกินน้ำก่อนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กินน้ำก่อนมากินน้ำก่อนเอาไม่มีน้ำเลยชิบหายแล้ว
กินน้ำก่อนมา
กินไม่ได้
มันแข็ง น้ำมันแข็งแล้ว
ไม่ได้เอากระป๋องโค้กมาเหรอ
เออกระป๋องโค้กกินได้หรอเออ
ไปเถอะ
หัวกะโหลกหัวกะโหลก
มีอยู่มี
เออ
เก็บหัวกะโหลกไม่ได้วะ
กะโหลกเก็บไม่ได้
ไปไปไปพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมละ
ได้ได้ได้ ใส่ของมาหนึ่ง เอากระบอกเอาไฟฟ้ามาดีกว่าไหมมะ ดีกว่าขวานไหม
มัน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 ใช้เบ็ดนะมันใช้เบ็ดนะ
เอาเหรอ
เออเรามีถ่านอยู่ที่บ้าน
แบตไม่ได้เอามาด้วย ไม่ได้เอามา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปพร้อมยัง
กระบองไฟฟ้า เลขสาม เลขสามแล้วกัน
อืมพี่วิวอยู่หรือเปล่ากินอะไรเรียบร้อยก่อน ไปหยิบเอ่อขวานกับไฟแช็กมาเลย
ถอนไปเช็คไปเช็คกดเลยวะ
ไฟแช็กกด L
มา ไป
ใช่ เฮ้ยมึงไปไหนอยู่ข้างล่างนี่
ฮะเอาเหรอ
เออโอ้ตายโอ้
ว้าวตายเหี้ยโอ้
โอ้อะไรนะชุบชุบ
เร็ว <chuckles> จูเร็วจูเร็วไปไปเ
โอ้
ไปไปไป
ข้าแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปกูเข้าแล้ว
ไปไป ไปไป
เอาเปิดดิ
ข้างนอกข้างหน้ามันหนาว
เอาเราเปิดเอาเราเปิดกล่องไม่ได้แล้วเนาะ
อืม
ไปแล้วสิ
คนอื่นไม่แน่เหรอ
ไปแล้ว
คนเดียวเปิดได้ กดตัวพี่
โอ้ยทางแคบที่หาย
ไป
ไปไป โอ้โหมอง
โคตรมืดอ่ะ
ดูความมุมมองใจโกน
มองไม่เห็นเลยว่ะ
อะไรเนี่ย
เก็บได้เก็บนะ
มันปรับแสงได้นี่
อืมปรับแสงอะ
ปรับปรับปรับแสงหน้าจอ
คนเก็บได้เก็บแล้วนะตอนนี้เก็บไม่ได้แล้วแต่ว่าพ่อมาแล้ว
รอ
นี่มีเนื้อนี่มีเนื้อนี่พี่ปิวเก็บดิ
รอเก็บไม่ได้
อืม
จะไปกินอ่ะ
โอ้ไม่กลัวแล้วก็เลยวิ่งใส่เลย
รอรอเพื่อนก่อนน้อง
อืมเก็บไปละ
มา
อะไรนี่สวิตช์อะไรนี่
มันสวิตช์ไฟอ่ะ
ลำโพงเหรอ
อืมสวิตช์ไฟสวิตช์ไฟ
มันมันไม่มีเลยไหมวะ ไอ้พวก
ไปทางไหนกัน
คนอื่นคนอื่นไม่คนอื่นไม่ได้เก็บที่น่าจะยังมีอยู่แต่เราเก็บแล้วไง
ไม่หมายถึงพวกไอ้นู่นไอ้ผีอะ
เราต้องลองดู เนี่ยเชื่อ
นี่หัวกะโหลกนี่พี่ปิว
ไงวะ
แน่ๆกระดูกกระดูกกระดูกมาเนี่ยมาตรงนี้
นี่นี่
ข้างล่างในกระดูก
นี่หัวกะโหลกได้ละ
เราขอเราได้ไหม ไม่ได้ละ
เฮ้ยอันนี้อะไร
เนี่ยกระดูกเก็บเลยเก็บเก็บแล้วครับเลยเก็บแล้วครับเลย
แปรแปร แปรกระดูกเก็บ สำรวจรอบๆสิ
เก็บเลยเก็บเก็บกระดูกเก็บกระดูกทุกคนเลย
กระดูกตรงไหน
แล้วก็น่าแล้วก็ลงมาเดี๋ยวเดี๋ยวสอนครับ
กระดูกตรงไหนวะน่ะ
ไม่มีซอมบี้นะ
ข้างล่างนี่นั่นแหละ
ไม่มีพวกกลายพันธุ์เลย
เก็บแม่งทุกอย่างอ่ะกระดูกเก็บละ มามาครับยังไง
ไอ้กดตัวไอ
กดตัวไอใช่ไหม
ไอ
แล้วก็เห็น
แล้วก็
มองไปด้านขวา
มองไปด้านขวา
ใช่เห็นกระดูกไหมหยิบกระดูกคลิกขวา
ครับ
เห็นเห็น
ที่กระดูกเลย
นะ
อืมคลิกขวาที่กระดูกเลย
ที่ขวาได้กระดูก
ผมไม่นะ
กระ
คลิกรัวๆเลย
ไม่ด้วย
กระดูกไหนวะ
นะ จอด
กระดูกด้าน
เลื่อน
ไว้ข้างนอก
ขวาพี่
เมาส์ไปเลยพี่ปิวเลื่อนเมาส์ไปเลย
นะ
อ๋อเห็นลายละ
ไปตรงนี้นะ
เลื่อนเมาส์ไปกว้างๆเลย
อ่าคลิกขวาแล้วยังไงต่อ
ไอ้คลิกขวาที่กระดูกรัวๆเลย
หัวกันหลวกันไหม
ไม่ต้องไม่ต้องแล้วก็ใช้เชือก เชือกกับผ้าเทป เชือกอยู่บนขวา
นี่เหรอ
อ๋อ
อันนี้ก็ใช่กระดูกไหมที่พี่ถืออยู่เนี่ย
กิ่งไม้
กิ่งไม้อ่ะ
แล้วทำอะไรต่อ
แล้วก็กดที่รูปเฟืองเลยกดได้ไหมถ้ากดไม่ได้แปลว่ากระดูกยังไม่พอ
กดได้
ต้องใช้กี่อันอ่ะ
อืมครับเลย
กระดูก สี่
สี่อันเหรอ
อืมครับแล้วก็ใส่เลย
อืม
ใส่ยังไงอ่ะสวม
เออก็สวมเลย
ใช่สอนแล้วแอบ
ได้ยังพี่ฟิว
ยังยังยัง พี่ไปเก็บอะไรมาวะเนี่ยไม่เห็นกระดูก
เห็นไหมเห็นไหมว่าใส่เออนี่ไงเกาะ
กระดูกกระดูกอยู่บนขวา
อยู่ที่แขนเนี่ย
เออเกาะ เออเกาะขึ้นแล้วบนขวาไงพี่
บนขวา
อืม
ขวามืออ่ะมุมขวามือ
เลื่อน
อยู่
อ๋อเห็นละ
เมาส์ไปเลย
ข้างกล่องข้างกล่อง
เออ
โอเค
ไม่ใช่คลิกขวาไม่ใช่คลิกซ้าย
อ้าว
คลิกขวา
ที่เกมมันมาอยู่ตรงกลาง
กี่อันอ่ะ
คลิกรัวๆเลยคลิกจนกว่าจะคลิกไม่ได้อะ
โอเคหมดละ
แล้วก็ใช้เชือกกับผ้าเทป
เชือกกับผ้าเทปที่ขวาใช่ไหม
อืมอืมคลิกขวา
ผ้าเทปอันไหนวะเนี่ย
ผ้าเทปอยู่ข้างล่างเลย
ถ้าเทปม้วนสีน้ำเงินอ่ะ
เชือกอ่ะ
ไม่ได้เอาไม่ได้เอามาเหรอ
เชือกอยู่บนขวา
บนขวา
ก็อยู่บนขวาข้างกล่องข้างกล่องบน ไม่ได้เอามาหรือเปล่าเห็นเก็บไว้หมดบ้านนะเมื่อกี้อ่ะ
เออเชือกไม่มีหรอ
ไม่มีเอาที่ผมผมมี
เนี่ย
มามามา
โอ้หนาวจัด
ผมให้ไปแล้ว
โอเค เชือกโอเคเจอละ
หนาว
เชือก
แล้วก็แล้วก็ใช้แล้วก็กดเฟืองเลย
กดเฟือง
เอามาอยู่ใกล้กูมึงไม่ไม่ไม่ดีขึ้นเลยเพราะกูมีไอ้นี่เนี่ย
ไม่ได้ว่ะ
เออ ทำไมไม่ได้
ขาดกระดูกเออกระดูกไม่พอ
กระดูกไม่พอ
ข้างบนไงเมื่อกี้หนูยังเก็บมาได้เลย
ขาดเท่าไหร่
อ่าได้ละ
ได้แล้วใช่ไหม
ไม่พออยู่ดีว่ะ
เว้ยไม่มีอ่ะ ข้ามมันยังนี่
เกะกะโว้ยโอ้ยทุบกู
ระเบิดสิน้อง
ไม่มีระเบิดไม่นำมาระเบิดแถวนี้มีอยู่
เดี๋ยวกู กูจัดการเอง
เก็บเลย
กายมาพี่บิว
เรือตาย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะล่วง
ไม่มีระเบิดว่ะไม่ได้เอามาวะไม่ได้เอาระเบิดมาเฉย
อ้าวล่วงล่วงล่วง
เดี๋ยวรอ
มีระเบิดเอามา
เออปาเลย
โอเคปาไปเลย
ปายังไงอ่ะ
คลิกซ้ายไงแล้วไปปิวไปยืนให้มันตีทำไมมาเร็ว
ถอยเร็วพี่บิวถอยมา
อ๋อ เฮ้ยไม่ทันว่ะล่วง
ถอยถอยไปแล้วจะปาแล้ว
เอาตี ปาเลย
ปาเลย
ตามมัน
เต้าวิ่งเรียบร้อยเละเป็นขี้
เละ เละตุ้มเป๊ะ
เละ
ไป
เละตุ้มเป๊ะ
ตอนของเราไปหา อิสราเอลเนาะ
อะไรนี่เอาเนื้อมาทำไมเนี่ย
โอ้โหไม่มีตัวอะไรเลย
เอาเนื้อขามาทำไม
ไม่มีตัวอะไรโลก
มามา
วิ่งไงวิ่งมีอะไร
เฮ้ยมีสัตว์
ไหนอ๋อเอี้ย
ข้ามเร็วน้อง
เอี้ยเอี้ยเอี้ย
เดี๋ยวมันแล่พร้อมกันแล่พร้อมกัน
ได้พร้อมกันมา
มาแล่พร้อมกันมาจะได้ใส่ได้ใส่เสื้อเกราะเอายัง
เชือกเชือก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะหนึ่ง
หนึ่ง
เอาอะไรเนี่ย
ยังไม่มาเหรอพอแล่กันเลย
กระดาษกระดาษอะไรเนี่ย
เอายังเอายัง
ทิ้งยังไงเนี่ยกระดาษเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาเอาเลย
จีอ่ะแหล่เลย
ได้แล้ว
อ้าว ไม่นับก่อนนะ
กระดาษนี่ทิ้งยังไงเนี่ยกระดาษเนี่ย
ก็ตัวจีไง
โอ้เกราะ
แรกแรกจะไม่บอก
เก็บเชือกเก็บเชือก
ไปไปไปฆ่าตัวอื่นเดี๋ยวค่อย
โอ้ เอ้ยนะ
ยังอยู่ตัวเดียว
แล้วก็วิ่งไปฝั่งนะ
รอด้วยรอด้วยรอฉันด้วย
เดี๋ยวเดียว
ไหนไหนไหน
ไม่เสียอะไร
ที่นี่มันน่ากลัวรอฉันด้วย
มันทางแยกไหนแล้ววะ
นี่มันต้องแบบนี้ถึงจะระทึกเฮ้ยยังมีว่ะเฮ้ยไอ้น้องด้านขวาไอ้สัส
มันมีอะ
ว้าตัวอะไรไม่รู้
ไหนอะ
ตัวแรก
ปกติ
ตัวโหดตัวโหดต้องรุมตัวเนี้ย
เราต้องลุมมาเร็วเราเพื่อเอากรอกัน
ระเบิดไม่มีด้วย
เฮ้ยแช่ไม่ต้องปาระเบิดหรอกมันเลย
โหดนะพี่ฟิวตัวเนี้ยโหดตัวตัวนี้โคตรโหดเลย
ไหนไหนไหน
ทุบสามทีตายอ่ะไม่มีเลือดอ่ะ
ตัวอะไรวะเนี่ย
ทุบมัน
ตัวอะไรวะเนี่ย
ล้มล้มซ้ำซ้ำซ้ำล้มแล้วซ้ำเลย
ฟันกันเองแล้ว
เออ
เออโดนใครวะ
เออไม่มันตีสามทีก็ตายเลย
โดนทีเดียวตายเลยเนี่ย
อืมแล่พร้อมกัน
ขึ้นมา
เอาเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
กดตัวอีพร้อมกัน
ยังไม่เกิดยังไม่เกิด
ให้มันขึ้นด้วยนะ
ไม่ขึ้นมีดอ่ะ
อ่ะ
คือแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งมาหนึ่งสองสาม
พร้อมยัง เอา
เออ แล่เลย รวมกันแทง
ให้รู้กันแทงก็ก็อนาถเลย
แลเสร็จแล้วจะทำไงต่อ
ตายโคตรคุ้มอ่ะ ไอพี่ยังไม่มีเสื้อเกราะไงถ้าถ้าถ้าคนมีเสื้อเกราะก็คือเปิดเปิดกระเป๋าใช่ไหมแล้ว
ไป
อืม
ก็มองไปด้านขวาสุดเลยมันก็จะมีหนังไอตัวประหลาดที่อยู่แล้วเราก็กดคลิกซ้ายใส่เลย
คลิกซ้ายหนังตัวประหลาดนี่อยู่
อ๋อ
คลิกซ้ายใส่อืมใส่
อืม
โอเค
ชิ้นเดียว
แล้วก็
ใส่ใส่แล้ว
ใช่ไหม ชิ้นเดียว
ไปปะ
อ่ะใส่เล็กก็พี่ก็ได้เกาะเร็วดิ
เออพี่บิว
ไปปะ
ไหนพี่บิวดูดินิ่งๆดิพี่บิว
เอา
ไหนไหน
มันอยู่ข้างแขนไหม
ใช่ไหม
เออก็พี่บิวใส่ที่แขนแล้วนี่
ไปปะ
ไหนวะ
ตามมาเร็ว
พี่บิวใส่แล้วนี่
เออพี่บิวใส่แล้ว
เดี๋ยว
เออน่าจะบอกไม่มีเกาะ พี่ปิวทำไปแล้วพี่ใส่ไปแล้วเมื่อกี้อะน่าจะทำไป
เดี๋ยว
น่าจะทำไปแล้วแหละมันทำไม่ได้มั้ง
แล้ว เออแต่ไม่รู้ว่าทำไปแล้ว
เออ
เราถึงทางแยกแล้ว
คือถือไฟเช็คด้วยสิถือไฟเช็คเร็วกดเอล
ยังไง
ถ้าแยกลงไปทางไหนแล้ววะทางซ้ายใช่ไหม
ไปปะ
ทางซ้ายทางซ้ายแล้วก็ไปเอารถสลิงแล้วก็มากลับมาทางขวาดีกว่าทางซ้ายเราไปหมดแล้ว
อืม
ไม่มีอะไรแล้ว อุ้ย
ไม่มันจะมีอยู่ที่นึงที่เราเอาถังแก๊สอะเราเอาตรงไหนแล้ววะ
ก็ทางซ้ายนั่นแหละแต่ว่าลงข้างล่าง แต่อย่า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 เสียเวลามันเฮ้ย
อ๋อ
โอ้
เฮ้ย
ไป
ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เชี่ยอะไรเนี่ยค้างคาวเหรอ
อืม
โอ้หลายตัวเลยอะ
อืม อืมฟันมันฆ่ามัน
สามตัว
บิว
เฮ้ยล่วงล่วงล่วง
กูไปบิวร่วงอีกแล้ว
โอ้ย เดี๋ยวจะมาช่วยแล้วพี่ปิว
โดนทีเดียวแม่งล่วงเลยว่ะ
ตาย
ช่วยช่วยช่วย
เฮ้ยเอา
เชี่ยอะไรเนี่ยเชี่ยอะไรเนี่ย
โอ้ยสามสิบเลย โอ้ยจะตาย โอเคแล่พร้อมกัน
เราเป็นผู้ชมที่ดี
แล่เลย
แล่แล่ไปเลยก็ได้
ที่
แลบ
อ่ะ
เจอ
เลยแลบเลย
หนึ่งสอง
อะไรก็แล่เลย
อ่ะ
รีบแล่เลย
ได้ละได้ละ โอเคได้ละ
ใส่กรอกกัน
นะใส่เกราะ
อืมใส่
ใส่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอต้องใส่อีกเหรอ
ต้องใส่เพิ่ม
ใส่อีกใส่ให้เต็มไหมเห็นไหมหลอดนั่นน่ะ
เจอช่องแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยเรา เฮ้ยแล้วแล้วเราไปทางไหนแล้ววะลืมทางแล้วอะ
เนี่ยเนี่ย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใส่ก่อก่อน
ตามมาตามมา คงเป็นโครงกระดูกแล้ว นี่ยังไม่ถึงไม่ถึงทางแยกที่ ตามแสงไฟมาเลย
มาแล้วมาแล้ว
มันถังแก๊สมันก็จำเป็นนะเวลาตอนนู้นอ่ะ
เราค่อยเข้ามาก็ได้
มันจะมี
ไม่ถ้าเราลงไปมันขึ้นมา
แม่งเลือดเลือดขึ้นช้ายังวะ
มาไม่ได้แล้ว
หรือมันไม่ขึ้นเลยวะเนี่ย
ไม่น่าขึ้นแล้วอันนี้มีมีของเก็บไหมเก็บ โอ้ยเด็ก
เฮ้ย
อื
อะไรอ่ะ
ม
ตัวตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
เด็กเด็ก
มีเด็กไง
เด็กเหี้ย
เด็กเหี้ย เฮ้ย
โอ้
ไปน้องตกใจด้วยไง
ตัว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 เฮียเลยห้อยเนี่ย
เหมือนเข้าบ้านผีสิงอะ
คนคน
คนคน
เออ
อ่าเราต้องมันต้องผ่านช่องแคบก่อนใช่ไหมเราจะทางแยก
อืม
เฮ้ย
ข้างหลังมายังข้างหลังมาเร็ว
อ๋อ
ตามอยู่ตามอยู่
นี่เอาไม่ใช่
วิ่งพี่เปียววิ่งวิ่งพี่เปียววิ่งเร็วข้างหลังมันน่ากลัว
เนี่ยทางแยก
ไปแล้วไปแล้ว
เราต้องลงนี่ก่อน
ไหนอะ ทางซ้ายเหรอ
ทำไมวิ่งไม่ได้วะ
เหนื่อย
เออเหนื่อยว่ะ รอได้รอได้
เนี่ยอยู่เนี่ย
วิ่งไม่ทันว่ะ
เมื่อกี้เก็บไอ้ตีนมันติดมือมันมาทำอะไรได้บ้าง
เอาไปเผาเอาทำกระดูกอะ
ไปเลยไหมแม่มาแล้ว
ไปทางซ้าย
ไปเอา ที่หัวสลิงก่อน
อยู่ไหนแล้ววะเรามองไม่เห็นแล้วนะ
ไปปะ
อะไรเนี่ย หัวกะโหลก
เพราะเราเก็บไปแล้ว
เนี่ยมา
เต็มละ
อุ้ยเต็มเลย
เก็บไม่ได้
มีเด็ก
ไอ้พวก เอ้าเชี่ยทุบมึงซะแล้ว
อืมตาย
นี่ไงถึงแล้วไหม
ปิวมาเร็ว
ทางไหนแล้ววะน้อง
ไปอยู่ นี่
เนี่ยทางเนี้ย
ใช่เหรอ
เอ้ามันมันรอดยังไงเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่ทางนี้ก้มก้ม
คอนโทรลเนี่ย
control
ต้องมาทางนี้ใช่ไหมถูกทางใช่ไหม
รอ
ทางไหนทางไหน
ใช่ถูกถูกถูกรอ
ปิวตามมาพี่ปิว
เฮ้ยมีเด็กมีเด็กมีเด็ก อืมตาย
เด็กเที่ย
มามามา โอ้ยเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแกวิ่งแป๊บเดียวไม่ก็เหนื่อย
หลอด หลอดเหนื่อยมันน้อยโอ้ยโหเพียบเลย ฆ่ามันกดคลิกคลิกค้าง
ตรงนี้ไหม
ตีไม่โดนด้วย
ใช่ใช่ตรงไปเลย
เฮ้ย
คลิกค้างเลย
เฮียมันกัดขากูอ่ะมันกัดขากูเหรอ
โอ้ยตาย
ไอ้มันตามมาน้องโอ้อะไรวะตาย
เอ้า
กัดขา
กับเด็กโอ้ตายกับเด็ก
เลือดจะหมดแล้ว
เอ้า
กูไม่ได้เอา
เอ้าน้อง
เอา
มึงอยู่ไหนวะ
ไม่นะทุกคน
อยู่ไหนอะ
เกิดไหนไม่รู้อ่ะ
มึงโดนจับแน่เลยใช่ไหม
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่
มึงโดนเด็กฆ่าตายเอาแล้วตอนไหน
เฮ้ยหรือว่าหรือว่าติดอยู่
เอาเนี่ยเจอเจอเจอที่โหนสลิงไหมเจอที่โหนสลิงไหมเก็บเลย
โดนมัดอยู่เปล่า ไหนไหนไหน
ได้ในกล่องนะ
ผมผมมองไม่เห็นแล้วผมมองไม่เห็นแล้ว
เนาะเห็นละเห็นละ
ปืนปืนยิงสลิงอ่ะเห็นไหม
เฮ้ยกูอยู่ในถ้ำอ่ะ
ทำไหน
ไม่รู้ในรูไหนไม่รู้อะมันทำอะไรไม่ได้เลย
เดี๋ยวนะเรามีไฟฉายทำไมเราไม่ใช้ไฟฉาย
เจอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจอเจอเจอปืนโหนสลิงยัง
ไปยังพี่ปิว
เจอยัง
เจอแล้วเจอแล้วเก็บมาแล้ว
เดี๋ยวจะไหมเช็คเช็คอีกทีดิมันกดตัวไอแล้วมันอยู่ในกล่องสีส้มอ่ะ
อ๋อ
กล่องสีส้มใช่ไหม
ใช่
ได้แล้ว
โอ้ โอ้
เอาได้กล่องสีส้ม
รอดมาได้แล้ว
โอเคเจอละ
โอเคมีแล้วนะมึงอยู่ไหน
มีแล้วมีแล้ว
จับมาตรงไหนวะ
นะมัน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 เอามาแบบมาขามันเมื่อ
อ๋อ
อ๋อ
โอ้
แล้วอย่าอย่าลืมเก็บของด้วยนะ
หลุดแล้ว
แล้วกูต้องไปหามึงยังไงวะเดินกลับเหรอ
ไม่ไม่เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไป
ไปเราเราเดินกลับเพราะตรงนั้นมันต้องโหดนะ
ป่ะป่ะ
ได้ปืนแล้วนะโอเคได้ปืนกันแล้ว
เฮ้ยกูมาเกิดตรงไหนวะโอ้เกิดไกลเลย เกิดตรงที่ระเบิดเมื่อกี้ระเบิดไอ้ซอมบี้อะ
อ๋อ
เดี๋ยววิ่งไปวิ่งไป เหงาอะไอ้เหี้ยอยู่คนเดียว
ทองหล่อแล้วน้อง
เดี๋ยวนะเรามีไฟฉายกันแล้วทำไมไปใช้ไฟแช็กอะ
เออ
มีไฟฉายเออเนอะเรามีไฟแต่มันใช้ถ่านไงพี่
อ๋อใช้ถ่านเหรอ
ใช่ใช่ ใช้เลยใช้ใช้เลยก็ได้ถ่านที่บ้านมีอยู่
กำลังวิ่งไป ไม่ใช่เจอเดอะบอสบอสมานะ
เอ๊ะอันนี้เข้าไงวะ
เนี่ยนะ อยู่คนเดียว
นั่งนั่ง
เดี๋ยวน่าจะทำนี่เสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปก่อนนะ
อืม
ไปพา หมาน้อยไปหาอะไรกินก่อน
หมาน้อย
เรารู้สึกว่าเราหลงแล้วหรือเปล่า
ไม่หลงเดี๋ยวไกด์นำทางพาไปเนาะ
ปิวมายัง
นี่ไง
ใจเย็น ใกล้ถึงแล้ว
รอพี่ปิวด้วย
อุ้ย
ป่ะป่ะ
ไป
กูรออยู่ทางแยกนะ
อันนี้มัน ทางแยกโอเค
ทำไงต่อ
กูใกล้ถึงแล้ว
นี่มาขึ้นมาขึ้นมา
รอกับผมก่อนอุ้ย มาข่าวที่
อ๋อทางตรงเป็นทางตันน้องเอ้ย
เหรอ
อืมเนี่ยเดี๋ยวมีของมีมีหนังสือพิมพ์อยู่เนี่ยดูดูอยู่เนี่ย
ไปแล้ว ทางตันก็ลงข้างล่างเลยไปเอา
มีกระสุนอยู่ด้วยแต่ว่าเก็บกระสุนเลยมีกระสุน
เฮ้ยกระสุน
เออมีกระสุน
ฉันกำลังจะไปเอา
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
ปิวอย่าพี่ปิวเปิดเครื่องเสียงไง
เอาเหรอ
อืม
เดี๋ยวไปเรียกมันมานะมันได้ยินนะ
แล้วปิดไฟฉายไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ
กดตัวจี
ไฟเช็คไฟเช็ค
ปกติอะ
อ้าวแล้วทำไมมันหยิบไฟฉายอ่ะ
ก็กดหนึ่งกดกดเลขที่เอาไว้ขวาน่ะ นั่นมันอะมันไอ้ที่หัวสลิง
ใช้ยังไง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ พี่ปิวส่งถือไฟฉายอยู่ใช่ไหม
ไม่ไม่ถือไฟเช็คละ
ส่งไปทางนู้นดิ
ทางไหนอ่ะ
เหมือนข้างหน้าเหมือนมีอะไรไหม
ใช่ ฉันมาแล้ว ไหนมีอะไรให้ฉันบ้าง
เหมือนข้างหน้ามีอะไรไหม ได้ยินเสียงกุกกักกุกกักกุกกักใครมี flare ปา
อืม
flare ไปดิ
ไม่มีอ่ะ
อ่ะ อ่าสักครู่นะครับ
ปา flare ไปดิข้างหน้า ใช่ไหมมีอะไรใช่ไหม อุ้ย
โอ้เป็นเหวอะ ก็อ๋อก็ตรงมันมันมันติดกับทางนู้นติดกับทางที่ของของสลิงเนี่ยสลิง
อ๋อเออเออเออไปไป
เออเออ
เราออกออกทางโฮสลิง คนอื่นได้เก็บของด้วยไป
ไปไป
มันทางตัน
ทางไหนอ่ะ
ตามมาตามมา
กลับกลับหาหลังกลับ
ครับครับ เดี๋ยวกระสปืนได้กระสุนยังวะ reload ก่อน
เออ มาเร็วทุกคน
ไปเลย
เฮ้ยมี เอ็ม อาร์ อี อยู่
ไหน
ตรงนี้เผื่อใครหิว
ไหนอะ กูนี่หิวมาก
อยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวไม่เห็นละ เดี๋ยวเราขอกินก่อนได้ไหม
ขอกินก่อนแล้วกัน หิวมากเลย
ไปทางไหนวะ
เดี๋ยว อ๋อ ตรงมาเลยเนาะ ไปทางนี้เราไม่เคยมานะ ลงข้างล่างไหมอะ
ไปไปลงข้างล่างลงข้างล่าง
ไอ้คือคือบนคือบนตัน
ทางนี้เฮ้ย
เฮ้ย
เด็ก
อะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ยเด็ก
เด็ก
เหี้ย
โอ้ยเด็กเออเอากูตายแล้วช่วย
เด็กเหี้ยมา
อะไรวะน้อง
หน่อยเดี๋ยวกูตาย
<chuckles>
สุดยอด
เฮ้ย
แม่งโดนโดนเด็ก
โอ้
อยู่ไหนอ่ะ
ฆ่าไอ้เหี้ยเมื่อกี้
ยโอ้ย เกือบตาย
มึงตายกับกูแน่มันอยู่ไหน
<chuckles> ตายแล้วตายแล้ว
อืม
ทางนี้มาแล้วน้องทางทางทางเดิมมาแหละ
ไปไปไป
ใช่ก็เราก็ต้องไปหาของเราหาทั่วๆนะ เพราะเรามันไม่เห็นแล้วไง
อืม ไปมาเร็ว
อ่าหรือยัง come on
ก็มา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปไป
ไปโหนเลย
โหนยังไงอ่ะ
หมดเลย
ไปโหนโหนไปก่อนเลยไปเนี่ยกด E เนี่ยอืมกด
เอาตัวอี
ฮะ
ตัว E ที่เชื่อกดตัว E ที่เชื่อเนี่ยข้างบนเนี่ย
มามาดิมองมองมองดิเชื่อ
มาที่เชือก
กด E ทีเดียวนะกดตัว E ค้างไว้ E ค้างเลย E ทีเดียวลองกดดู
อีกทีเดียว
เออแล้วก็ห้ามกด
อือ
E นะ ไปเลยพี่บิว
อะไรทีเดียว
กี่ครั้งเหรอ
อีกทีเดียว
เออ
มาแล้ว
อีทีเดียว
วิว
มาแล้วมาแล้ว
ข้างล่างมีของนะพี่ลงไปที่น้ำอ่ะ
อืมเก็บของเลย
น้ำตรงไหน
เออไอ
เนี่ยตรงเนี้ยลองลองลองหาดู
ไอถังถังนั้นอยู่ไหนนะ
อยู่แถวๆเนี้ยอยู่แถวน้ำเนี่ยแหละ
อืมลองหาดูลองหาดู
แถวๆ
อะไรอ่ะ
ถังดำน้ำ
ไม่อยู่แถวนี้เลยข้างหน้า
เจอไหมลองหาดู
ไม่เจอไม่เจออะไรเลยว่ะ
ไม่เจออะไรเลย
ไม่เจอเลย
ใช่
เราไปต่อ
ข้างหน้าป่ะ
ดูรอบๆอะพี่เผื่อทีมันมันมีข้างๆแหละ
เหนื่อยอีกแล้ว
ต้องแคมมะละกา
เริ่มจะง่วงนอนแล้วเนี่ย
เหนื่อยเหนื่อย
ไปถึงทางออกแล้วถึงทางออกแล้ว
ไปไปไป
เอาแล้วโอ้โห มืดแล้วพอดี เฮ้ยยังไม่ถึงเอ้ยอ๋อ
อีกครั้งอีกครั้ง
เฮ้ย ไว้ยินเสียงแมวเลย
เอา
เออ
โอ้
เออ
แมวอ่ะ
มีคนมาต้อนรับเราแล้วว่ะ
เออ
ไอ้อะ
ไอ้นั่นไง
ไปอ่ะ
ไอ้เควินเนี่ย
นางอยู่ของเรา หนูขบวนหนูขบวน
อ๋อได้จริงอ่ะ
ไปไหนแล้วอะ
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวเราเราจะลุยต่อเลยไงเออเราได้สลิงเนี่ยเราลุยต่อไหม
เดี๋ยวกูไปหาอะไรกินก่อนนะ
เออไป save ก่อนไป
ไปเลยก่อนก็ได้
อืมเดี๋ยวไปหาอะไรกินด้วยไป
ไปไป
ไป
ไปไป
เสีย
กลับบ้านหรือว่าตั้งเต็นท์ตรงนี้ตั้งเต็นท์ตรงนี้ก็ได้
เนี่ยเต็นท์อยู่ข้างหน้าเนี่ยเต็นท์อยู่ข้างหน้าเนี่ย
เอาแต่เออ เจอกันกี่โมงครับพี่
เฮ้ยกี่โมงแล้วอะน้องสิบโมงแล้ว
ไม่รู้
กี่โมงแล้วพอกันก็ได้
มันเล่นพรุ่งนี้เลย
พอแล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้ต่อ
เออพอแล้ว
พอกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาก่อนนะครับผมมัน ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ไว้พบกันในคลิปต่อๆไปนะครับท่านผู้ชม ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปพักผ่อนกันแล้วนะครับ
โอ้ย ใช่
ไปแล้วครับผม
ไปเซฟ